สวัสดีสายล่าทุกท่านนะฮะวันนี้ผมมาแนะนำแส้งูล้างปืนนะฮะ two in one two in one คือสำหรับสายล่าโดยเฉพาะนะคือ หนึ่งเส้นพร้อมกับหัวนะฮะ ใช้คู่กับ ลูกซอง แล้วก็ลูกกรดได้เลยนะครับ โอเคเริ่มต้นที่สายนะฮะเป็นสาย หัวท้ายนะฮะแล้วก็ถ่วงตะกั่วด้วยเอ่อ เอ่อทองแดงแบบนี้นะฮะเพื่อให้หย่อนลงไปในลำกล้องแล้ว มันจะทะลุไปอีกฟากนะฮะ สายนี้ยาวร้อยเซนนะฮะนั่นหมายความว่า cover ได้ทุกลำกล้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกกรดลูกซองนะฮะไม่ต้องกลัวว่ามันจะสายไม่พอนะฮะมันเพียงพอสำหรับลูกกรดลูกซองแน่นอนครับผม โอเคนี่สายนะครับ ต่อมาเป็น อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์เพราะว่าหัวตรงนี้มันเป็นเอ่อ original มันเป็นของเอ่อลูกกรดนะฮะ แต่หัวตรงนี้เพื่อทอนค่ามาเป็นของลูกซองนะครับโอเค ก็หัว ตรงนี้เราก็หมุนเข้ากับเกลียวตรงนี้นะครับ นี้นะฮะ สำหรับลูกซองนะฮะ โอเคเริ่มต้นกับ ลูกกรดก่อนนะครับ ลูกกรดผมมีหัว หัวทั้งหมดห้าหัวนะฮะโหเยอะมากนะครับ สายล่าที่ เอ่อเดี๋ยวผมเอาโชว์ให้ดูนะฮะ สายล่าที่ปืนเก่าๆเนี่ยต้องมีนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันมีทั้ง เอ่อเหล็กแล้วก็ทองเหลืองแล้วก็เอ่อ พลาสติกแข็งนะฮะแล้วก็พลาสติกอ่อนมาอีกนิดนึงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้านะฮะ สำหรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชุบน้ำมันแล้วก็ลูดลงไปนะครับก็ได้ทั้งหมดห้าหัวนะครับอันนี้ลูกกรด วิธีใช้ก็แน่นอนครับก็ เดี๋ยวผมเอาอะแดปเตอร์วางก่อน ก็แค่หมุนเข้าไป ในเกลียวนี่นะฮะเกลียวสีเงินนี่นะครับก็หมุนเข้าไปนะครับ ก็หย่อนนี่เข้าไปในลำกล้องแล้วก็ลูดจากปลายกล้องนะฮะก็ทุกท่านน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ โอเคอันนี้เป็นของลูกกรดนะฮะ ได้ทั้งหมดห้าหัวนะครับคุ้มมากนะครับ ห้าหัวโอเค ผมถอดกันนะครับ ต่อมาลูกซองนะฮะ ลูกซองเนี่ย คือ จะพูดว่าไงดีคือลูกกรดเนี่ยมันมีเกลียว แต่ต้องถอยลงไป ถอยลงไป โอเค ลูกกรดเนี่ยมันจะมีเกลียวใช่ไหมฮะโอเคเราต้องทำความสะอาดเพื่อให้ความแม่นยำเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าความแม่นยำของปืน ต้องเกิดจากเกลียวที่สะอาดนะฮะมันก็จะหมุนแบบนี้นะฮะโอเค ลูกซองอ่ะทำไมต้องมี ก็มันไม่มีเกลียวก็จริงแต่ว่าคราบเขม่าที่มันอยู่ ข้างในเนี่ยมันก็ต้องจำเป็นทำความสะอาดนะฮะถ้าอยากให้ปืนที่ท่านรักเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆแล้วก็ใช้ ใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพนะฮะ หัวลูกซองเนี่ยผมให้มา สามหัวนะฮะเป็น หัวเหล็กนะครับหัวเหล็กเป็นรูดสนิมนะฮะอันนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับ พลาสติกแข็งก็รูดไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าเอาไว้ชุบน้ำมันแล้วก็รูดนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดสามหัวนะฮะนี่นะฮะ ก็วิธีใช้ก็ อย่างที่ผมเกริ่นไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะฮะก็หมุนอะแดปเตอร์ตรงนี้เข้าไปนะฮะ เพื่อทอนค่า รับกับเกลียวตรงนี้นะฮะ อุ๊ย เออนี่ ก็หมุนเข้าไป นี่นะฮะ โอเค ครั้งก่อนผมได้ทำรีวิวกับลูกกรดไปแล้วนะฮะคราวนี้ผมจะมารีวิว เออลูกซองให้ดูนะครับ ก็หักลำ ก็หย่อนมันเข้าไปนะครับหย่อนไอ้ที่ทองเหลืองนี่นะฮะหย่อนเข้าไป ปึ๊บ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  เนี่ยฮะเหลือ เหลือเฟือฮะจะลำกล้องสามสอง สามหกก็ได้หมดนะครับ สายมันยาวต้อง เอ่อร้อยเซนฮะก็ลูดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฝุ่นเกลอะเลย เออ โอเค ก็ เหมือนกันนะฮะก็หลังจากที่ทำความสะอาดด้วยแปรง ไม่ว่าเหล็กหรือพลาสติกเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายก็คือการชโลมน้ำมัน ก็คือไอตัว ผ้านี้นะฮะเนี่ยฮะก็เหมือนลูกเอ่อลูกกรดเลยนะครับก็ ทำความสะอาดตาม เอ่อสเต็ปเลยครับ โอเค เก็บก่อน ก็ประมาณนี้นะฮะใช้งานง่ายนะครับ ก็ เมื่อก่อนเนี่ยผมขายแต่แบบ เอ่อลูกกรดนะฮะแต่คิดว่า สายล่าหลายท่านเนี่ย ไม่น่าจะมีแค่ลูกกรดนะฮะน่าจะมี ลูกซองด้วยนะครับ ก็ มัน ใช้งานง่ายฮะพกพาสะดวกนะครับ เวลาเรา เข้าป่าเนี่ย เกาะไปแค่นี้หากล่องดีๆใส่ก็จบแล้วฮะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ในป่าเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ถ้าเรามี ตัวนี้ไปด้วยเราก็จะไว้วางใจมันได้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยฮะ แส้งู two in one สำหรับลูกกรดและลูกซองฮะ ขอบคุณครับ